สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปัญจรัตน์สุภรานนท์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเสาธงทองนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยนะคะกับทางท่านผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ รวมทั้งนักเรียนด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดเสาธงทองในปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ เนื่องจากว่าในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะทำให้โรงเรียนไม่สามารถที่จะประชุมผู้ปกครองได้นะคะ ดังนั้นทางโรงเรียนก็เลยได้จัดทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ชี้แจงในเรื่องของการดำเนินงานของโรงเรียนวัดเสาธงทองที่จะทำในปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดว่าเราจะต้องเปิดเรียนนะคะในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ เดิมเรากำหนดไว้ว่าเป็นวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 แต่เนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดทางการเรียนการสอนได้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ดังนั้นในช่วงระยะเวลายังไม่เปิดเทอมนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1ท่านก็ทางท่านดร.ไพศาลปันแดนนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ท่านได้มีนโยบายให้โรงเรียนนะคะ ได้จัดทำสื่อนวัตกรรมในวิชาต่างๆ และทุกระดับชั้นทุกกลุ่มสาระนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านสานต่อที่โรงเรียนนะคะ โดยจัดทำเป็นแบบฝึกและนวัตกรรมนะคะ มีทั้งหมด 8 กลุ่มสาระ ซึ่งโรงเรียนวัดเสาธงทองก็ได้ดำเนินการแล้วนะคะ โดยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จาก QR code นะคะ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้ และทางโรงเรียนก็จะจัดส่งให้กับทางท่านผู้ปกครองนะคะ ในกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นเรียนด้วยนะคะ อันนี้คือรวมทั้งทางโรงเรียนก็ได้จัดทำแบบฝึกนะคะ แบบฝึกที่จะให้นักเรียนได้ไปฝึกประสบการณ์เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะได้ทำการอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดพัฒนานะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะมาสานต่อที่โรงเรียนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เรา ได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน และวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นะคะ ก็ทางคุณครูประจำชั้นแต่ละชั้นได้ประสานกับทางผู้ปกครองไว้แล้วนะคะ ว่าจะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองมารับค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะ ซึ่งในแต่ละชั้นก็จะสลับกันมาตามเวลาที่ได้นัดหมายไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ รักษาระยะห่างของทางสังคมนะคะ ก็จะมีเรื่องของการแจก เงินนะคะ ในเรื่องของค่าเครื่องแบบนักเรียน และ 2 คือแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนได้ไปทำในช่วงที่ระหว่างรอการเปิดเทอมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โรงเรียนนะคะ ในช่วงเปิดเทอมมานะคะ เราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะคะ ตามที่ได้เคยประชาสัมพันธ์ไว้นะคะ ซึ่งขณะนี้เราก็ได้มีการรับคุณครูเอกภาษาอังกฤษมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ทำการสอนนะคะ วิชาภาษาอังกฤษเพื่อให้นักเรียนได้สามารถสื่อสารนะคะ เราจะเน้นเรื่องของการสื่อสารให้สามารถพูดคุยได้นะคะ รวมทั้งภาษาจีนก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็มีอาสาสมัครมาให้ความรู้กับเรานะคะ ซึ่งทางโรงเรียนได้ประสานและเตรียมการไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็อยากจะฝากท่านผู้ปกครองนะคะ ในเรื่องของการดูแลบุตรหลานของท่าน ในเรื่องของทั้งสุขภาพนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการใช้โทรศัพท์นะคะ ก็ อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้โทรศัพท์เป็นระยะเวลานาน ซึ่งจะทำให้เกิดผลเสียกับทั้ง ด้านสุขภาพของนักเรียน รวมทั้งเรื่องของอารมณ์ของนักเรียนด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยฝากท่านผู้ปกครองได้ช่วยดูแลในส่วนนี้ด้วยนะคะ ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็เมื่อเปิดเทอมมานะคะ อย่างที่ได้นำเรียนไว้แล้วว่าเราจะมีการ สนับสนุนในส่วนของเสื้อกีฬาและ ประกันอุบัติเหตุหมู่นะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้จะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นก็ให้เรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบนะคะว่าเรา จะพัฒนานักเรียนลูกหลานของท่านให้มีความ รู้นะคะ มีพัฒนาการทั้งทางด้านสมอง สติปัญญา ด้านจิตใจนะคะ และพัฒนาการอย่างเต็มที่ ก็หวังว่าทางโรงเรียนจะได้รับความร่วมมือนะคะ และส่งเสริมสนับสนุนจากผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉัน ผู้อำนวยการปัญจรัตน์สุภรานนท์ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเราจะได้พบกันนะคะ ในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะ ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ